อ่ะโอเคผมก็สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะฮะวันนี้อยู่กันในเกม Back Alley Monster นะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะฮะ ก็หลังจากที่นะครับผมจับซุยคุนมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปปั้น ไอ ดี กันต่อนะครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะโอเค ก็ได้ซุยคุนมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ได้ทำคลิปจับเรียบร้อย จับแบบง่ายมากนะฮะ ใช้โปเกบอลไม่ถึงสิบลูกนะฮะ ใช้บอลธรรมดาจับด้วยประเด็น <laughs> Pokemon เทพอะไรใช้ Pokemon ใช้โปเกมอนธรรมดาจับก็ได้ อ่ะโอเค รับพลังกาย เดี๋ยวเราจะไป ดันพลังกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเลเวลผมสามสิบห้านะ จัดไป คือขึ้นเร็วอะแป๊บเดียว อ่ะวันนี้เราจะหาเขาเรียกไง เราจะหา ตัวแบกเพิ่มนะฮะ ตอนนี้ตัวแบกตัวใหม่ผมก็จะเป็นซุยคุน ผมว่าซุยคุนนี่คือ เพชรล้ำค่ามากๆครับ โคตรดีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมไล่อัพ Hyper Training ไป เดี๋ยวสำหรับ Hyper Training เนี่ย เดี๋ยวทำคลิปแยกให้ดูอีกทีนึงกับระบบ Trial of Tri เนี่ย ผมบอกเลยว่าระบบนี้แม่งให้พลังเยอะมากนะ อืม เดี๋ยวไปทำคลิปให้ดูแยกอีกต่างหากแล้วกัน มันเยอะมากเนื้อหาในเกมนี้นะฮะ เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปบางส่วน ค่อยๆอธิบายทีละส่วนทีละส่วนนะ เดี๋ยวรับของก่อน คือเกมนี้มันมันออกมาประมาณสองปี ปีสองปีแหละนะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นต่อตอนนั้นอ่ะ เพราะว่าทำโปเกสก้าไง จริงๆทำเกมนี้ก่อนโปเกสก้าด้วยซ้ำ อ่ะไป อืม พลังขึ้นเยอะมาก อ่ะ ยี่สิบเก้าแล้วเว้ยซุยคุน ซุยคุนเนี่ยช่วงแรกอาจจะตัวจะบางมากนะครับ ต้องรอ skill เข้ามาก่อน ต้องอัพ skill นะครับ skill ช่วงแรกเนี่ยที่มันให้มากับตัวละครอ่ะ มันยังไม่ค่อยเก่งมาก พลังมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ต้องเล่นอีกสักพักหนึ่ง ตอนนี้พลังสี่หมื่นแล้วนะฮะ จะเอาให้จบ ตอนนี้ผมป้วนเปี้ยนอยู่แถวโรงไฟฟ้านะครับ จริงๆโรงไฟฟ้านี่ก็มาจับ ทันเดอร์ได้อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวรอบหน้าอย่ามาจับทันเดอร์ให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจบในเรื่องนี้มันจะเข้าไปสู่ อ่าภูเขาไฟอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะมีเรจิล็อกให้จับอีก โอ้โห ทีเดียวตาย <laughs> วินดี้นะ ผมชอบมากเลยแม่งเท่มาก อ่ะซุยคุน ซุยคุนนี่ยังไม่ได้อัพ เอ้ยยังไม่ได้อัพนั่นเลยนี่หว่า ยังไม่ได้ตีบวกเลย เวรแล้วงานเข้าแล้ว ดูดิ ยังเป็นแบบตัวบวกธรรมดาอยู่เลยอะสีขาว <laughs> ยังเป็นแบบ common อยู่เลยอะ ดูฝั่งนู้นก็เป็น blue บวกสามแล้วอะเออ คนละเรื่องเลยนะ อ่ะ ปูทาร่ามา ปูทาร่าเป็นบูบวกสองนะครับ อันนี้ก็เป็นแรงมันเขาเรียกแรงนะ ผมจะเรียกว่าเป็นแรงแล้วกัน เป็นสีฟ้าบวกสอง อ่า โอเค โอ้โพนิต้าเป็น Pokemon ไฟหมดเลยเป็นอย่างเงี้ย ไอ้นี่แกหลอบพูดผิด แกหลอบเป็นร่างสอง โอ้โห ผมชอบโมเดลนะ มันสวยดีนะครับ เกมนี้โมเดลสวยมากนะฮะ จะมี Monster Gym Championship กับตัวเนี้ย เกม Back Alley Monster เนี่ยคือภาพสวยมากนะฮะ คือเป็นภาพ สาม ดี ที่สวยมากอะ คืออารมณ์เกมนี้มันจะคล้ายๆกับเกมพวก Pokemon อ่า ตระกูล Nintendo อะครับ Nintendo หมายถึง Nintendo ตั้งแต่ ทรี ดี เอส ขึ้นไปนะ เพราะว่าถ้าเป็นต่ำกว่า ทรี ดี เอส จะเป็นพวก Nintendo ดี เอส พวก Game Boy ภาพจะเป็น สอง ดี ไง แต่เนี้ยมันจะเป็น สาม มิติแล้วสวยมากนะฮะ ตั้งแต่ ทรี ดี เอส ขึ้นไปอะ ตัวละครที่เราเห็นนะ พวกลุงลูกพันธุ์ต่างๆเนี่ยมันเป็นตัวละครโมเดล Gen สาม นะฮะ แต่ว่าเกมนี้ Pokemon ค่อนข้างเยอะนะครับ มีถึง เก้า Generation เลย จนถึง Generation ล่าสุด ก่อนหน้านี้มันมีแค่ถึง Gen แปด นะครับ Gen เจ็ด Gen แปด เท่านั้นเอง สู้เลย บูสเตอร์ มันเพิ่ม Gen เก้า มาประมาณ สิบ กว่าตัวนะฮะ ของภูมิภาคล่าสุดอะภาค Scarlet Violet อะนะครับ ไป เรียบร้อย โอ้โห เมกา บางทีแม่งก็โหดเกิน แม่งเอาเมกามาสู้กับเราเนี่ย ดูดิ แม่งเอาเมกามาเล่นกับเราก่อนเลย เกินไป เกินไป เมกาเกินไป เหลือสองตัวด้วย ต้องชุบชีวิตก่อน โอเค เดี๋ยวผมต้องไปซื้อ ไอไอเทมชุบชีวิตเพิ่มมาเนี่ย ก็ไปซื้อได้ที่ร้านช็อปนะครับ น่าจะใช้แค่ทองซื้อนะจะไม่ผิด แต่พวกหินเปลี่ยนร่างไอเทม rare เนี่ยมันจะใช้เพชรซื้อนะครับ จริงๆผมก็จะเก็บเพชรส่วนหนึ่งเอาไว้สุ่มกาชาอีกรอบนะ รอบก่อนสุ่มกาชามาก็โคตรเกลือเลย ได้นกเหล็กมากากมากนะครับ แม่งไม่เก่งเลย rank A ด้วย ผมก็เลยเอาไปเก็บในคอมพิวเตอร์เลย โอ้โห ซื้อคุณก็ไม่ไหวอ่ะ อ่ะ ตัวเดียวมา โดดโดด มาแพ้เป็นแพ้ครับ ชนะก็คือชนะมา Pokemon starter สามตัวนะครับ เราจะเล่น Pokemon starter สามตัวไปเลยก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน Pokemon starter สามตัวเก่งหมดนะ ผมบอกก่อนเลยว่าพอทำร่างสามนี่คือ ไม่ว่าจะเป็นฟูจิกิบานะ ลิซาดอนเอง หรืออ่าคาแม็กซ์เองนี่คือใช้ได้เลยนะ อ่าอุ้ย อี พี พันหนึ่งเลยเหรอ ได้ อี พี เยอะมากนะครับ ไปโอ้ได้แปดสิบทุเรศมาก เมื่อกี้เป็นน่าจะเป็น quest ใหญ่ โอเคครับ เรากลับมาที่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยเขาบอกว่าต้องไปเก็บเลเวลสามสิบหกก่อน มันผ่านไปประตูไปไม่ได้เนาะ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะเก็บเลเวลโดยการกวาดล้างแล้วกัน ผมก็จะเอาพลังกายนะครับ มาฟาร์มไอเทมนะครับ แล้วก็กวาดล้าง ซึ่ง ก็ดันเลเวลไปด้วยแหละนะครับ ดันเลเวลซุยคุนลิซาดอน เอลิซาโดเองด้วยอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการอัพ rank เพราะว่า อ่าซุยคุนผมยังไม่ได้อัพ rank ตอนได้มามันเป็น white ใช่ปะล่ะ เดี๋ยวผมจะอัพเป็น green ก่อน green แล้วก็ blue เอาสัก blue บวกสองแล้วกัน ระหว่างที่เรากำลังฟาร์มไอเทมอัพ rank เนี่ย rank up เนี่ย มันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ไปในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าเหลือแค่นิดเดียวผมจะสามสิบหกแล้วเนี่ยเห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้วิธีนี้ในการอัปเกรดไป อย่างคนที่ถามผมว่า ดันเลเวลยังไงมันตันแล้ว คือ quest มันต้องดันเลเวลใช่ไหม ก็เนี่ยใช้วิธีนี้แหละครับ มีวิธีเดียวนะฮะ ก็คือหา เอ็กซ์ พี โดยการเนี่ยแหละ มาฟาร์มของนี่แหละ ก็คือเล่น เล่นหมวดนี่แหละนะครับ หมวดฟาร์มของนี่แหละปกติ แต่ว่าต้องมีพลังกาย แต่ว่าพลังกายเนี่ยมันซื้อได้นะครับ ถ้าซื้อจากระบบเนี่ย มันจะเสียครั้งละห้าสิบเพชร แต่ว่าแนะนำนะฮะ ให้ไปซื้อใน กิจกรรมบันกีรัตนะครับ มันจะเสียแค่ยี่สิบห้าเพชร ครึ่งหนึ่ง แต่มันจะซื้อได้แค่สองอันสองครั้งนะฮะ มันจะซื้อของ day หนึ่งกับ day สี่มั้งไม่แน่ใจ มันไม่ได้มีให้ซื้อตลอดนะครับ มันซื้อได้แค่ครั้งเดียว ของแต่ละวันนะครับ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวฟาร์มของก่อนนะครับ ตอนนี้พลังกายมันมีอยู่ไง สองร้อยกว่าก็ใช้ไปก่อน เห็นปะ ใน ในการฟาร์มแต่ละครั้งจะได้หก อี เอ็กซ์ พี นะฮะ ก็ถามว่าได้เยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเราเน้นจำนวนไง อ่ะ อัพขั้นกว่า อ่ะ เป็นบูหนึ่งแล้วเว้ย จัดไป โอ้พลังขึ้นมาเจ็ด เจ็ดพัน เจ็ดพันเก้านะครับ แป๊บเดียว น่าจะดันได้สักหมื่นหนึ่งอะ หกพัน โอเค ว่าเก่งสุดแล้วมั้งเนี่ย อ๋อ แปดพันเนี่ย ขึ้นมา แปดพันหนึ่งแล้ว โอเค โอ้นี่ เก้าพัน ปูทาร่าเก่งกว่า อ่ะ นี่ครับ มาซื้อ Energy แถวๆนี้ได้นะครับ อ่ะ รับรับของก่อน เมื่อกี้ผมเพิ่งอัปเกรดพลังไป อ่ะ กดอัพรับไป รับของก่อนนะครับ นี่ อ่ะ โอเค ปึ้ง มีอะไรก็อัพไปให้หมดนะครับ เนี่ย ฟาร์ม อัพ ฟาร์ม แล้วก็อัพ ฟาร์ม แล้วก็อัพไปเรื่อย เออ นั่นแหละ อ่ะ ดี ตึง อ่ะ ดีมากครับ ไป อ่า โอเค นี่ไง รวม รวมเศษแล้วก็ อัปเกรด อ่า เรียบร้อยครับ ขึ้นไปเป็นบูหนึ่งแล้ว อ่ะ แต่ละตัวก็พลัง ตัวเปกาจูพลังน้อยมากเลย ห้าพันเนี่ย ขนาดซุยคุนนั่ง คือจริงๆซุยคุนมันก็ตามค่าพลังอะนะ อ่ะ นี่ครับ ก็มีให้ซื้ออยู่ ผมจะซื้อพลังกาย นี่ครับ ยี่สิบห้าเอง โคตรถูกนะฮะ อ่ะ จัดต่อครับ พลังกายที่เหลือ <laughs> เฮ้ย พลังสี่หมื่นสี่แล้ว เนี่ยระหว่างที่เราใช้เราก็จะได้เลเวลด้วยนะครับ เจ๋ง ได้ อี เอ็กซ์ พี เว้ยไม่ใช่เลเวล ไป อ่า เลเวลสามสิบหกเรียบร้อยนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ ก็เลเวลสามสิบหกก็ผ่าน quest ได้ละ แค่นี้เองนะครับ เราก็แค่โชคดีนะผมได้ สามสิบห้า ไปปลาย ยืนเก็บเลเวล อี เอ็กซ์ พี แค่แป๊บเดียวเอง ประมาณ ห้า ทีมั้งเมื่อกี้ ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ครบแล้ว ที่เหลือก็อัปเกรดพลังแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุย quest กันต่อนะ มันจะพาเราไปเมืองใหม่นะฮะ เนี่ยเดินตรงเข้าไปตรงเส้นประเนี่ยนะฮะ อ่ะโอเคไปลุยกันต่อครับ อ่ะก็นะครับ มาลุยกันต่อเนาะ ก็เลเวลสามสิบหกแล้วนะครับโห กดพลังกายไปสองรอบเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แลกกับการที่เราเลเวลสามสิบหกนะฮะ ซึ่งตอนนี้ในเลเวลสามสิบหกนะครับอย่างผมบอกก็คือผมสามารถ evo เป็นลิซาดอนได้นะครับ แต่ว่าผมยังหา มันจะมีหิน Sky Stone ห้า อันกับหินไฟ ที่จริงๆผมสามารถซื้อได้นะ ใช้เพชรซื้อในร้านค้าเนี่ยคือเปลี่ยนร่างได้เลยนะ แต่ยังไม่เปลี่ยนนะครับ <laughs> อ่ะไปกันก่อน ทำ quest ก่อนนะฮะ นี่ก็เปิด map ให้เต็มที่ เดี๋ยวดูก่อนอาจจะเปลี่ยนเลยก็ได้นะ ขอดูก่อน อาจจะเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวไปซื้อไอเทม อ่ะโอเค มันข้าม map นะ ก็เลย อ่า มาตรงนี้แล้วเว้ย อุ้ย ระหว่างทาง อ่า มา มา โอ้ ของโรล่าบีม เลเวลศัตรูสามสิบสี่เลยเหรอ เลเวลเยอะมากครับ อือหือ อุ้ย โดนครับ เอ้า อะไร ผมนี่รอ skill อื่นของซุยคุนนะเนี่ย คลิปนี้ปั้นซุยคุนเต็มที่ Aurora Beam อันนี้เจ้าหมาประเภท normal นะฮะ ไป โดนนี่ครับ อือหือ ว่าทา Bubble Beam แรงกว่าเฉยเลย โอ้ โอ้ย โดน โดน สาม โอ้โห สามฮิต <laughs> โดนตบไปสามรอบ สนั่นเลยฮะ Aurora Beam โอ้ โดน Speed Star Aurora Beam ครับ นี่ไง ล่วงไปเลย เฮือ เอ้า โคล่านี่ เฮ้ย โห เวนเอ้ย ตายหาเลย <laughs> โอ้โห เวรกรรม ตายเลยครับ อือหือ ดับเลยเมื่อกี้ อืม หลับต่อไป โห ได้สี่ดาวเลย เวรกรรม ได้สามดาว อ่ะ ไปกันต่อครับ นี่ผมเดินส่ง quest ก่อนนะเนี่ย ไป ไปอาซากุระ ไปอาซากุระก่อน แมปนี้มีอะไรให้จับบ้างวะ แมปนี้มี โอ้ ก็มีหลายตัวอยู่นะ มีโดรีน่าก็มีนะครับ สตันกี้ อืม ประมาณสิบเจ็ดตัวนะ ไป ไปดู โอ้ มันไม่ยอมให้เราไปเว้ย มันให้เราสู้อีกครั้ง นักข่าว reporter นักประกาศข่าว ภาคสนาม Aurora Beam ไปอย่างไรครับ โอ้ ยังเบาอ่ะ เจอ Mirror Coat อุ้ย ร่วงไปเลยครับ เกือบตาย ผมว่าซุยคุณยังไม่เท่าไหร่นะเนี่ย เอ้ย แม่งไม่ให้เปลี่ยนตัวด้วย โอ้ยเอ้ย เลนแดน โดนแล้ว Bubble Beam โอเค โดนสะท้อนกลับด้วย ตายเหมือนกัน มิสเตอร์ไมล์ มา นี่ครับ skill ใหม่ Flame Burst อืม ท่าใหม่ อย่างกาก โดนอีกแล้วครับ Dragon Beast โอ้โห โดนครับ โอ้ ใช้ไม่ได้ครับ งานเข้าแล้ว ไอ้ skill สี่ได้ไหม Hidden Power โอ้ยังเบาอ่ะ อ่ะ ได้อยู่นะ เอาตัวรอดได้ โอ้โห ร่างเล็กของโกธิมูเซล Flame Burst โอ้โห ไม่ตาย Dark Pulse ตายเลยครับทีเดียว อืม ส่งปิกาจูมาดีกว่า มา ปิก้า โอ้โดนครับ เพราะผมต้องไล่วิวัฒนาการล่างแหละ ถ้าอยากจะชนะนะ สึกตัวละครอ่อนมาก ถูกเรียบร้อย โดนเคาน์เตอร์ไปดิ รีเทิร์น อ่ะ ส่งพุทธล่าลงมา ผมว่าไปมาพุทธล่าแม่งเล่นดีสุดแล้วนะ สามสิบสี่ แรงอัพ โอเค ไป อาซากุระ ยังสเตอร์ อ่ะ กลับไปที่ Pewter City Gym นะครับ ไป ตามแมปเลย เอา ระหว่างทาง ไปครับ ส่งไปไปเรื่อย ให้ไปหาหัวหน้ายิมให้เราเคยสู้สู้ครั้งแรกครั้งแรกครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาอัพพลังของ Pokemon เราเนาะเดี๋ยวผมจะเอา Pokemon บางตัวมา reset ก่อนนะครับเพื่อเอาของนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วกัน ได้ของมา ตัวไหนที่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมจะ reset ให้หมดเลย แต่มันก็ได้ของมาไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันแค่เบื้องต้นนะเนาะ พูดถึง แล้วก็ต้องมาดันตัวหลักเรา จริงๆผมจะดันลิซาดอนนะเนี่ย สามสิบหก สามสิบหกอ่ะได้ท่ามิส มิสมันคือท่าอะไรวะเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเนี่ยหว่ามิส บูเทล่าอันนี้เล่นดีครับ ต้องเก็บไว้ก่อนอ่ะท่าครัช วิท่านี้แรงครับอแทนท่ารอเลยแล้วกัน อืม หมดแล้วครับยาไม่เหลือนะ อันนี้ก็ เหมือนจะ อีโว ได้นะครับใกล้ละนะครับผมตรงนี้ ซื้อสักหน่อยแล้วกันสามอัน เหลือสกายสโตนนะครับ อ๋อนี่ไงสกายสโตน ห้าชิ้น นี่ไง โอเคอ่ะมา วิวัฒนาการร่างกันดีกว่า นะครับเปลี่ยนร่างเลยนะครับเป็นลิซาดอน มาแล้ว เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมเรา เดี๋ยวไปหาเพชรเพิ่มอีกสองร้อยกว่าไปสุ่มกาชาอีกรอบ นะครับ อันนี้หาแบบรูปลัดตอน ลิซาดอนมาแล้วครับเหลือแต่ร่างเมกาเนาะต้องไปหา Trial of Trials นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปเล่นนะครับตรงนี้ อ่ะโอเคผมเอาลิซาดอนขึ้นมาก่อน เฮ้ยโหดเว้ย มา อ้าวเฮ้ย อย่างว่าขึ้นมาดิเออ โอเคประมาณนี้ นี่ลิซาดอนครับ เลเวลสามสิบหก อ่ะเราก็รับของก่อน อี พี นี้เพื่อลิซาดอนเลย <laughs> Battle Pass Claim All ได้แต้มนะครับ Benefit อ่าใช้เพชรไปพันหนึ่งเลยเหรอ กิจเซเว่นเดย์ครับ อันแรกนะ โอเค หมดยัง หมดแล้วนะครับ รับของ โอเค Sandbag นะ ผม back กลับก่อน อ่ะ โอเค พิคาพิคาอ่ะ ไป ลุยกันนะครับ ต่อ มา ผมได้ลิซาดอนมาแล้วครับ จัดมาเลย อุ้ย กาเบียส อ้าว นี่ก็สบายเลยครับ ลิซาดอนนะเว้ย เอ้ย โห ตีโคตรเบา ตีลมไปก่อน เฮ้ย โดนแล้ว อ้าว ไม่โดนนะ Hidden Power พลังงานลึกลับ พลังงานที่ซ่อนอยู่ ถ้าลึกลับต้องเป็น Mystery อ่ะ ผ่านนะครับ โอ้ ไอ้มังกรสองสามหัวนี่ร่างสองเฮ้ย โดนนะ เอ้ย งานเข้า โอ้โห ไปครับซุยคุณออกมา มาแล้ว อือหือ Aurora Beam โอ้โห โดนไหมครับ เข้าหน้า แพ้น้ำแข็งไง มังกร โดนน้ำแข็งครับ เรียบร้อย โอเค หนุ่มไปก้อนล่างสอง มีแต่ล่างสอง อู้โดนอีกแล้ว เรียบร้อย not effective จริงต้องเปิด Rain Dance ก่อนนะ ไม่ได้เปิดเลย อู้ ท่าอะไรวะ เอาเบาเกินนะครับ defense ลดด้วย ต้องรีบจบให้เร็วที่สุดเลย buff หายยัง buff ยังอยู่นะฮะ โอ้โห accuracy ลบหนึ่งนะฮะ ความแม่นยำเรา โอเค เราใช้ Aurora Beam ลงแล้วครับ เรียบร้อย ไม่ทันได้ใช้แล้วมั้ง ตายก่อน สู้ไปถึงที่สุด ยาเยอะไม่ต้องใช้ <laughs> อู้สุดยอดไป สามร้อย อี เอ็กซ์ พี ครับ อ่ะ เราไปอีกแมปหนึ่งนะครับ รอมาโหลดเปอร์เซ็นต์ก่อน อ่ะ มาถึงนี่แล้ว ภูเขาไฟ ตรงนี้ก็เหมือนมี Pokemon ในตำนานอยู่นะ ใช่ไหม ตรงนี้มีเรจิร็อกนะฮะ นั้นเดี๋ยวผมอาจจะต้อง อี พี นี้อาจจะต้องย้อนกลับไปจับ Thunder ก่อนนะครับ ที่ Petal City Wild Area ตรงนี้ครับ แถวๆเนี้ย ต้องย้อนกลับไป ปึ๊บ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  โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะฮะ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ อ่ะ จบที่ลิซาดอนนะ กับซุยคุนนะครับ สองตัวแบกเรา